เปิดโฉมห้าตำแหน่งใหม่เบนจามินเจมส์เดวิสบนถิ่นฟูแล่มทีมชาติไทยเลือกลงตำแหน่งไหนดีที่สุด หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันพร้อมทำหนังสือส่งสโมสรฟูแล่มทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อขอตัวเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกชาวไทยวัย ยี่สิบ ปี ส่งชื่อให้กับทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งการติดทีมชาติไทยครั้งนี้เป็นการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกของเบนจามินเดวิสในยุคของอากิระนิชิโนะ โดยเจ้าตัวถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างมากกับฟูแล่มชุด ยู ยี่สิบสาม เปิดโฉมห้าตำแหน่งใหม่ของเบนจามินเดวิสบนถิ่นฟูแล่มนิชิโนะคิดหนักจะเลือกส่งเขาเล่นตรงไหนดีที่สุด หนึ่ง มิดฟิลด์ตัวกลาง สอง วิงเกอร์ สาม กองหน้าตัวเป้า สี่ มิดฟิลด์ตัวรับ ห้า เซนเตอร์ฮาล์ฟ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโชว์กึ๋นกุนซือพร้อมทักษะเก่งบวกเฮงของลูกทีมพาฮองอัญญาลายนำเดี่ยวจ่าฝูงฟุตบอลวีลีกของเวียดนามต่อไปเป็นสัปดาห์ที่สองหลังเปิดบ้านเอาชนะโฮจิมินห์ซิตี้ไปแบบสบาย สามศูนย์ เกมฟุตบอลลีกสูงสุดเพื่อนบ้านย่านอาเซียนของไทยที่จังหวัดยาลายประเทศเวียดนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาระหว่างฮองอัญญาลายเปิดบ้านรับโฮจิมินห์ซิตี้เป็นการวัดกึ๋นของอดีตสองกุนซือไทยลีกโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพาลูกทีมต้อนรับโฮจิมินห์ซิตี้ของมาโนโพกิ้งกุนซือบราซิลผู้เคยคุมทรูแบงคอกยูไนเต็ดในศึกไทยลีกและยังเคยคุมทีมไทยลีกออลสตาร์มาแล้วด้วยก่อนจะตกงานและหันไปรับงานบนเวทีของแผ่นดินดาวทอง เริ่มเกมเป็นโอกาสของทีมเยือนแทบจะพับสนามบุกผ่านไปครึ่งชั่วโมงซิโก้เห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจเปลี่ยนม้ากลางศึกส่งเหงียนคองเฟืองดาวดังทีมชาติเวียดนามที่นั่งเป็นตัวสำรองลงสนามเป็นตัวทีเด็ดตั้งแต่ครึ่งแรก และเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นแผนของเขาก็สำลิดผลเมื่อของเฟืองได้ลูกส้มหล่นซัดโล่งๆให้ฮองอัญญาลายขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบห้า จากนั้นเริ่มครึ่งหลังรูปเกมยังคงเป็นทีมเยือนโฮจิมินห์โหมบุกอย่างต่อเนื่อง ทว่าถึงนาทีที่ เจ็ดสิบแปดฮองอัญญาลายโต้กลับเร็วทีเดียวเหงียนฟานตวนหลุดเข้าไปซัดเต็มข้อสกอร์หนีห่างเป็น สองศูนย์ ไม่เพียงเท่านั้นนาทีที่ แปดสิบ เจ้าบ้านได้จุดโทษตรันเมียนเฟืองสังหารไม่เหลือซาก ช่วงเวลาที่เหลือฮองอัญญาลายแทบจะเดินผิวปากครบ เก้าสิบ นาทีฮองอัญญาลายเปิดบ้านเอาชนะโฮจิมินห์ซิตี้ไปอย่างสนุก สามประตูต่อศูนย์นำเป็นจ่าฝูงทีมเดียวต่อไปด้วยคะแนน สิบสาม แต้มจาก หก นัดส่วนโฮจิมินห์มี หก แต้มเท่าเดิม ทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิกสุดต้านพ่ายเบอร์เจ็ดของโลก ทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบสี่ ชุดวีโอลิมปิกลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมอันดับเจ็ดของโลกทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสี่ ณ สนามกีฬากรุงโตเกียว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติญี่ปุ่น ที่จะทำการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโตเกียว เกมนี้ฮาจิเมะโมริยาสึส่งผู้เล่นคนสำคัญชุดโอลิมปิกลงสนามทั่วหน้านำโดยซาเคฟุสะคุโบะแนวรุกจากเรอัลมาดริดที่ปัจจุบันถูกเคตาเฟ่ยืมตัวใช้งาน คาโอรุมิโตมะแนวรุกที่พึ่งพาคาวาซากิฟอนตาเล่คว้าแชมป์เจลีกญี่ปุ่นรวมถึงโคจิมิโยชิอดีตเพื่อนของชนาธิปและธีราทรที่ปัจจุบันค้าแข้งในลีกเบลเยียมกับรอยัลอันเทเวิร์ป ผลปรากฏว่าทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบสี่ พ่ายต่อทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสี่ ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ศศิษย์สิงห์โตทองผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ออกมายืนยันแล้วว่าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นฉลามชลจะยังคงใช้บริการโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐได้คุมทัพต่อไปหลังหารือกับบอร์ดบริหารเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับตัวโค้ชเตี้ยด้วย บิ๊กบอลศศิษย์สิงห์โตทองผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยถึงผลงานของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ว่า ยอมรับหากพูดถึงผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าล้มเหลวเพราะต้องมาดิ้นรนหนีตายยันนัดรองสุดท้ายของซีซั่นแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดของโค้ชเตี้ยแถมชมด้วยว่ากล้าที่จะให้บรรดานักเตะดาวรุ่งสายเลือดใหม่ได้ลงสนามย้ำชัดนโยบายฤดูกาลหน้าจะยังให้โอกาสดาวรุ่งได้ลงรับใช้ทีมเพื่อวางรากฐานระยะยาวในอนาคต ยันไม่ใช้แข้งไทยบิ๊กเนมเน้นหาตัวนอกฝีเท้าดีจริงๆมาเสริมส่วนแข้งนอกรายไหนจะได้อยู่กับทีมบ้างนั้นต้องรอให้จบภารกิจในศึกช้าง เอฟ เอ คัพก่อนถึงจะบอกได้ ผมกับบอร์ดบริหารรวมถึงคุณอำนบสิงโตทองได้หารือกับโค้ชเตี้ยและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก่อนจะตัดสินใจให้โค้ชเตี้ยคุมทัพชลบุรีต่อไปได้ในฤดูกาลหน้า ยอมรับว่าหากมองที่ผลงานแล้วถือว่าเราล้มเหลวเพราะต้องมาดิ้นรนหนีตายกว่าจะเอาตัวรอดได้ก็ต้องลุ้นถึงนัดรองสุดท้าย อย่างดีที่เลกแรกเราเก็บแต้มมาได้พอสมควร บอร์ดบริหารทีมทุกคนไม่ถือว่าเป็นความผิดของโค้ชเตี้ยที่เพิ่งเข้ามารับงานคุมทีมเป็นซีซั่นแรก ขณะเดียวกันก็ต้องชมเชยด้วยซ้ำในการกล้าตัดสินใจที่จะผลักดันให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งของทีมได้ลงเล่นและเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพราะนี่คือแนวทางในการพัฒนาที่ถูกต้องปั้นนักเตะใช้เองอันจะทำให้ทีมแข็งแกร่งในอนาคตอย่างยั่งยืน เหมือนกับที่อดีตเราผลิตนักกีฬาฝีเท้าดีป้อนสู่ทีมชาติ และไปอยู่กับทีมอื่นๆก็หลายคน เรื่องที่เราจะทุ่มเม็ดเงินเพื่อจ้างนักเตะไทยราคาแพงมาอยู่กับทีมไม่มีแน่นอน แต่จะโฟกัสใช้งบประมาณไปกับการหานักเตะฝีเท้าดีที่เป็นทีเด็ดจริงๆมาร่วมทัพ เพราะไทยลีกยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฟุตบอลไทยลีกนั้นนักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพสามารถกำหนดชะตากรรมของทีมได้เลย หากได้ของดีๆมาใช้งานโดยเราจะพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษ ส่วนตัวต่างชาติที่มีอยู่ในทีมขณะนี้ใครจะอยู่จะไปเราจะคุยกันเสร็จอีกครั้งหลังจบภารกิจช้างเอฟเอคัพซึ่งรอบแปดทีมเราจะเปิดบ้านพบกับตราดวันเสาร์นี้ การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดปิดฤดูกาล ณ สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สวาทแคทนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ทีมอันดับ เก้า เตะไป ยี่สิบเก้า นัดมี สี่สิบเอ็ด แต้ม รับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ที่การันตีอันดับ สาม ของฤดูกาลไปเรียบร้อย ไม่ว่าผลนัดนี้จะออกมาเป็นอย่างไร โดยที่เตะไป ยี่สิบเก้า นัดมี ห้าสิบห้า แต้ม ส่วนเจ้าบ้านหวังชนะแล้วลุ้นให้ เอส ซี จี เมืองทองที่ไม่มีแต้ม ก็จะทำให้มี สี่สิบสี่ แต้มเท่ากัน เพื่อแซงขึ้นไปอยู่อันดับ แปด เปิดฉากมาครึ่งแรก การท่าเรือโหมบุกแบบไม่เกรงใจเจ้าถิ่น นาทีที่ ยี่สิบแปด ทีมเยือนมีคว่ำ ผู้ตัดสินเป่าให้นครราชสีมามาด้าได้จุดโทษทันที และก็เป็นเดนิสมูริโลที่รับหน้าที่สังหารไม่พลาด เจ้าถิ่นขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และก็เป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด การท่าเรือมาตีเสมอได้สำเร็จ จากจังหวะที่เนลสันโบนิยาได้บอลหลุดเข้าไปหน้าปากประตูทีมเจ้าบ้าน แล้วโชว์ทักษะเหนือชั้น พาบอลหลบแนวรับของนครราชสีมามาสด้าที่ยืนป้องกันอยู่ถึง สาม คน ก่อนจะหาช่องยิงบอล พุ่งเสียบโคนเสาเข้าประตูไปอย่างสุดสวย ทำให้การท่าเรือเสมอได้เป็นหนึ่งประตูหนึ่ง แต่ก็ดีใจได้ไม่นานนัก นาทีที่ หกสิบ โคราชก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง กิดี้คานยุกได้บอลบริเวณกลางสนาม แล้วจ่ายทะลุแนวรับการท่าเรือมาให้กับเดนิสมูริโล หลุดไปซัดบอลพุ่งซุกตะข่าย เจ้าถิ่นได้เฮกันลั่น